สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ กลับมาพบกับเฟยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ฟ้าก็จะมา reaction นะคะ เพลงใหม่จากน้อง NuNew นะคะ ก็เป็นเพลงที่พี่ Fucking Hero นะคะ ได้มา feat กับน้องเทอร์โบแล้วก็น้อง NuNew นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น ซิงเกิลเหรอคะซิงเกิลที่ไป featuring นะคะ3คนเนาะแล้วก็แอดแอบไปรู้มาว่านะคะ ตอนที่พี่ Fucking Hero เขาแบบได้โปรโมทเพลงนะคะ คือเขาว่าน้องนิวเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแบบเก่งมากๆ แล้วก็มีความแบบ มีความแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะใดๆก็คือแบบว่าตอนแรกอ่ะจะเป็นแค่ live session เฉยๆ แต่ว่าด้วยความที่ พี่ออฟอะเนาะแล้วก็ความเล่นใหญ่ของดูมันดินะคะเล่นใหญ่ production ใหญ่นะคะสมกับ DMD เขาก็เลยแบบว่าช่วยสนับสนุนนะคะ แบบให้เกิดมาเป็น MV เพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีพระเอก MV ด้วยนางเอก MV ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะคร่าวๆก็อุ๊ยแอบเห็นแล้วนะคะว่าเป็นใครเนาะโอเคค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ฮาน่า two set เริ่มค่ะ
Yeah. Haha. FSERO Turbo NuNew let's go.
ช่วยรอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีทำมีตัวเลือกมากมาย ไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้า
ติวเตอร์หล่อมาก
คงไม่ช้าไป ขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยเสียงนุนิวมีความแบบลูก ทุ่ง
I just wanna be yours. ฉันเองก็รู้ตัวว่าไม่ควรจะปล่อยให้คนเขารอ ไม่ต้องโทรหาเพราะคนอย่างฉันนั้น never touch my phone
อ
ขอสารืภาพผมชอบคุณมากนะแบบตะโกนแต่ยังไม่พร้อมรอหน่อยน้องนะช่วยฟังกัน
ม
โอ้ yeah ไม่ใช่ผู้ชาย
ก่อน
in trend อะไรขับเทสลาแบบว่าติดนิสัย chill ขี่เวสป้าเธอบอกว่าฉันมันเดายากชอบเก๊กหน้าดันมาหลงรักเธอที่สวยอย่างกับวงเอสปาเธอทิ้งภาชนะแบบ Triumph Kingdom วันวันฉันมีหน้าเอาแต่ชวนเพื่อนตีป้อมไม่พุ่งเหมือนไฟซีนอนแค่ชอบอะไร
ท่านางติดแกรมมาก ไอ้นุนิวเป็นโค้ชใช่ไหม
freedom แต่อยากให้เรามาคู่กันเหมือนมีช้อนมีส้อมเป็นคนตะล่อมตะล่อมอ่อมหน่อยรอหน่อยแม่หนึ่งในมาช้าช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ไอ้คำว่ารักถึงมาไม่บ่อยแต่ไม่อ่อยแน่แล้วในตอนจบถ้ารักหน่อยรับรองว่าอร่อยแท้
ช่วยรอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีทำมีตัวเลือกมากมาย ไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้า คงไม่ช้าไป ขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม
TXRBO.
I just wanna be yours.
Yeah.
เกิดมาไม่รวยแต่ถ้าคนสวยหัวใจยังว่าง
เฮ้ยลงตัว
จากนนทบุรีอาวรณ์สีเรียนให้ทราบ ใจมีหนึ่งดวงไม่แยกเป็นสองจะลองไหมครับโทรไปให้รับมีแฟนไหมจ๊ะไม่ได้จะอวยคนสวยชะมัดยากคุณมันดังซุปเปอร์สตาร์อยู่ในทีวีคงจะดีถ้าได้มีเธอคู่ชีวิตนี้อย่างน้อยนะมนให้พี่เป็นคนถัดไป
ช่วยรอหน่อยนะ
อุ้ยดีอ่ะเข้ากันมาก
จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไปขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม
อืม อืม
I just wanna be yours
ฉันไม่รู้ว่าใครจะหนึ่งในมาแรง ไม่ได้คิดจะล้อเล่นเอาใจใครมาแกล้งแต่รับรองจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาแซงหนึ่งในมาช้ามีเธอคนเดียวไม่มีใครมาแทนไม่เก่งมันอาแมนเป็นแค่มวยคู่รองเปรียบเธอดังจันทร์บนฟ้าที่สายตาทุกคู่มอง
เอ็นดูอ่ะ โอ้ยดูนิววิ่งเห็นดูนิววิ่งจริงจังครั้งแรก
รู้ตัวเป็นแค่กระเบื้องมีคู่ควรไปลู่ทองแต่เต่าตัวนี้จะวิ่งให้ไวให้ได้มีเธอเป็นคู่
อ๊ะ
ช่วยรอหน่อยนะ
ครอง
โอ
จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไปขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม
้ เอ็กต้าหน้ามึนมาก
I just wanna be yours
คงจะดีถ้าได้มีเธออยู่ข้างกาย
Yeah.
Baby girl อยากให้เธอเดินอยู่ข้างฉัน
FCRO
จะรีบไปให้ทันให้เป็นดังภาพฝัน
TXRBO
โชคชะตาหรืออะไรก็ไม่อาจห้ามฉัน
NUNEW
คงจะดีถ้าได้มีเธออยู่ข้างกาย
Baby girl อยากให้เธอเดินอยู่ข้างฉัน
จะรีบไปให้ทันให้เป็นดังภาพฝัน
ตัว slot style
I just wanna be yours
เออ
Yes.
รอหน่อยนะ จะวิ่งให้ไวรู้ดีเธอมีตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่ฉันก็พอเข้าใจหนึ่งในมาช้าคงไม่ช้าไปขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งได้ไหม
TXRBO.
I just wanna be
กำลังพยายามที่จะ หาแบบความหมายแล้วก็ดู story ในเพลงนะคะทุกคน ตอนแรกอะแอดมีความตีความในเพลงก็คือหนึ่งในมาช้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือตีความไม่ค่อยออกตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วนะคะคือมีความแบบไม่เข้าใจเนื้อไม่เข้าใจชื่อเพลงอย่างนี้ดีกว่า แล้วแบบพอมา ฟังนะคะขอพูดเสียงของนูนิวก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปเรื่อง story อะไรอย่างเงี้ยเนาะเสียงของนูนิวอ่ะมันเป็นเสียงที่นึกถึงแบบตอนร้อง ในนิ่ง Here to You ทุกคนที่เพลงแบบอะไรนะ อ่า ปิดตาปิดหูปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยินเสียงใครนั่นน่ะทุกคนมันมีกลิ่นอายความลูกทุ่งพอน้องนุนิวเปิดมาป๊อปมาแบบเฮ้ยจำเสียงนี้ได้เลยแล้วไม่ค่อยเห็นน้องแบบใน feeling นี้ในเสียงนี้แล้วมันแบบแบบคิดถึงเสียงแบบโทนนี้ของน้องนุนิวแบบการลูกเอื้อนอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ในเพลงของแบบสไตล์ของแรปแล้วก็ fucking hero อะไรเงี้ยแล้วแบบอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเราเคยฟังเทอร์โบมาก่อนหรือเปล่านะคะก็แอบคุ้นๆแล้วแบบพอเข้าคู่กับน้องนุนิวปุ๊บเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเป็นนุนิวกับเทอร์โบเข้าใจเลยแล้วแบบตอนแรกก็คิดว่าใครจะมาแรปแล้วนุนิวเป็นแบบ vocal หรอก็แบบ ได้นะแล้วก็เข้ากับแรปของพี่ฟักกิ้งก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของพี่ฟักกิ้งเนาะมันเข้ากันมากแล้วเนื้อเพลงออกก็ถ้าให้แอดแปลนะแบบมั่วๆเลยนะหนึ่งในมาช้าก็เหมือนประมาณว่า อาจจะสมมติว่าคนนางเอกในเอก MV แล้วแบบเป็นคนที่เราชอบแล้วก็ อาจจะไม่ใช่มีแค่เราที่ชอบก็อาจจะมีหลายๆคนที่แบบหมายปองแบบว่าชอบเหมือนกันแต่เราก็แบบว่าจีบแบบ ห่างๆจีบแบบ หยอดหยอดหรือว่าจีบแบบเงียบๆอ่ะจีบแบบเงียบๆก็แต่ก็เปิดเผยอยู่นะระดับหนึ่งแต่ก็เงียบๆเงียบๆแล้วแบบประมาณว่าหนึ่งในมาช้าสำหรับแอดก็คือประมาณว่าอาจจะ ช้าๆได้พาเล่นงานดีว่า <laughs> คือว่าสุดท้ายแล้วก็ จะวิ่งให้ทันอาจจะไม่ทันคนอื่นแต่ก็จะวิ่งให้ทันนะ อะไรเงี้ยประมาณนี้ปะ คือแบบ มีความพยายามในการจีบอะถึงแม้ว่าจะมาช้าแต่ก็มานะเหมือนช่องเรา <laughs> ก็จะวิ่งให้ทันตืดๆๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ป่ะทุกคนก็แอบงงๆแอนงงตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วก็เลยแบบความหนึ่งในมาช้าขอเป็นหนึ่งในตัวเลือกอย่างหนึ่งเป็นตัวเลือกถึงจะมาช้าแต่ก็จะแบบจะวิ่งให้ทันก็จะมาให้ทันนะ ก็ใจก็เต็มร้อยนะอะไรเงี้ยแต่ก็ ถ้าเธอรออ่ะก็พยายามที่จะแบบ ไปให้ถึงเธอแม้จะเป็นคนสุดท้ายแต่ก็พยายาม ที่จะไปให้ถึงเธอ <laughs> ทุกคนแปลความไม่ออกถ้าใครจะสามารถที่จะกระชับแบบความหมายให้แอนก็ขอด้วยนะคะแบบเฮ้ยแอนจะแบบว่าอ๋อ get อะไรอย่างเงี้ยแต่ในหัวตอนนี้มันไม่สามารถที่จะเรียบเรียงคำได้ว่ะแต่ก็พอเข้าใจนะคะว่าหนึ่งในมาช้าถึงจะมาช้าแต่ก็เป็นหนึ่งในคนที่รักเธอหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคนยังไงวันนี้อยากบอกว่าวันนี้ ถ่ายคลิปตีหนึ่งกว่านะคะ คือแบบ กะจะมาพรุ่งนี้แต่มันไม่ไหวอยากดูแล้วนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคิดถึงมาก <laughs> อันยองสวัสดีค่ะ